สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปเลยนะครับเป็นรถขุดของยี่ห้อ HITACHI นะครับเป็นรุ่น ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า US ขีดสามนะครับลูกค้าครับอ่าเป็น ZX หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าขออภัย ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้าขีดสามนะก็แน่นอนตัวนี้เนี่ยรหัสของเขานะฮะขึ้นเป็นตัวขีดสามเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมาบอกถึงตัวรุ่นของเขานะครับที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะครับจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเปลี่ยนจากเครื่อง direct ธรรมดานะครับมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนนะพอด้วยความที่เขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วเนี่ยนะฮะพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะและก็ที่สำคัญพวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นเก่าๆด้วยเช่นกันนะครับนี่นะฮะ HITACHI นะครับมาสวยมากนะคันนี้บอกเลยนะครับสภาพรอบของรอบคันเนี่ยสวยเนียนมากๆนะตัวนี้นะครับบอกเลยนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคตัวเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบห้า US นะก็จะมาบอกถึงตัว body ของเขานะครับที่ตัวเอ่อตัวนี้เนี่ยจะทำมาเป็นสเปค body ท้ายมนนั่นเองนะครับก็จะเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวที่หน้างานของเราเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับสังเกตนะว่าตัวท้ายของเขาเนี่ยจะไม่เลย track ออกมานะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดตัว track ของเรานะครับสามารถเดินเข้าหน้างานของเราได้นะฮะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถสวิงนะทำงานได้เลยนั่นเองนะครับไม่ต้องมานั่งห่วงเลยนะครับว่าตูดของเราช่วงท้ายของเราเนี่ยจะไปชนกับกำแพงนะฮะหรือว่าชนกับเสาหน้างานหรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าเกิดตัว track ของเราเดินเข้าได้นะเขาเขาก็จะสามารถสวิงทำงานได้เลยนั่นเองนะครับอ่านี่นะฮะเดี๋ยวเปิดดูด้านข้างกันนิดหนึ่งในส่วนของด้านข้างแน่นอนนะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับกรองอากาศแล้วก็หม้อแบตเตอรี่นะเวลาเราเปิด service ก่อนการใช้งานเนี่ยก็เปิดตรงนี้ service ทำความสะอาดก่อนได้เลยนะครับนี่นะฮะเปิดฝั่งเดียวจบเลยนะแล้วก็พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าเออสงสัยนะครับแบบเอออาจครับเออพวกนี้เนี่ยรหัสมันแปลกนะฮะพวกอารมณ์อะไหล่กองเกิงเนี่ยจะหาได้หรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับพวกอะไหล่ของเขาเนี่ยจะสามารถเทียบกับตัว P เอ่อ ZX หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับตัวอะไหล่นี้ไม่ต้องห่วงนะครับเหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะต่างกันแค่ body ภายนอกเท่านั้นนะครับพวกปั๊มเครื่องนะฮะกองเกิงช่วงล่างลง roller เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับอ่าไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลเลยนะนี่ช่วงล่างสวยมากนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวสเปคนะฮะของเขาเนี่ยที่เป็นสเปคพิเศษนะฮะสเปคของเขาเนี่ยจะเป็นสเปคใบ track ใหญ่พิเศษนะฮะมาพร้อมกับเกียร์ยางหุ้มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าพวกเกียร์ยางพวกนี้นะครับถ้าเกิดหน้างานลูกค้านะครับเอาไปใช้ในไซต์งานก่อสร้างที่แบบว่าพื้นหน้างานเป็นพื้นถนน หรือว่าเป็นพื้นปูนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะไม่ทิ้งร่องรอยของตัวใบ track ของเราไว้นั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาเดินเนี่ยมันโดนยางนะครับก็จะไม่มีรอยเสียหายรอย damage ของตัวใบ track ของเรานะครับอ่าตัวนี้ก็ดีมากๆนะหรือว่าถ้าเกิดท่านใดที่เอาไปลุยงานดินนะฮะลงเลนนะฮะลงบ่อพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถยิงน็อตตัวนี้นะฮะเอาเกียร์ยางออกแล้วก็จะเป็น track ใหญ่เพียวๆได้เลยนะครับก็ใช้งานได้สอง option เลยนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะตัวนี้นะครับอ่ะตะกี้ลืมเดินนะฮะพาดูปั๊มนะครับเดินเลยไปนิดนึงนะนี่เปิดมาด้านข้างก็เจอกับปั๊มไฮดรอลิกแบบนี้นะแล้วก็สภาพปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะตัวนี้นะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับกริปนะฮะบอกเลยเนี่ยนะฮะสายเสริงนี่แห้งดีหมดเลยนะครับอ่า นี่นะฮะ boom arm นะครับรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับนี่นะฮะสวยนะบุ้งกี่นี่ก็มาเนื้อเต็มเลยนะครับ นี่นะและก็ที่สำคัญนะฮะแน่นอนตามสไตล์รถขุดญี่ปุ่นนะจะมีตะขอยกน้ำหนักตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าสวยนะคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้ดูกันนะครับไปนี่นะครับก็ถัดขึ้นมาในส่วนของด้านบนนะนี่นะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับแล้วก็เจ้าตัวรหัสเครื่องของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับเป็นเครื่องของ Isuzu นะ Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานของเจ้าตัว ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้นะครับนี่เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับสภาพเครื่องเนี่ยมาแห้งสวยทุกจุดนะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะในส่วนของเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้ด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่นะเขาก็จะทำงานได้ค่อนข้างแน่นและก็ถือว่าเงียบดีมากๆนะครับอันนี้อยู่ใกล้เครื่องมากนะแต่ว่าเสียงของผมเนี่ยก็ยังเข้าไมค์แบบเต็มๆชัดๆเลยนะครับนี่ฮะก็ถือว่าดีมากนะโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวลงไปนะฮะลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มแล้วก็แรงตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนะครับไปนี่นะครับถัดขึ้นมาภายในนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะครับของเจ้าตัว ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า คันนี้นะพวกเบาะที่ขาดเนี่ยอันนี้ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวที่ร้านจะทำการหุ้มให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ <laughs> จะเป็นการเช็คความเรียบร้อยนะฮะเก็บรายละเอียดก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรถมันเพิ่งมานะครับยังไม่ได้แบบทำอะไรเลยนะฮะก็เอามารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวรถสภาพรอบคันของเจ้าตัวนี้เนี่ยสวยมากนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ดูก่อนนะนี่เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับชึบอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวเดินของเขาก่อนนะนี่นะครับ เดินหน้านะครับบิดซ้ายบิดขวานะครับ นี่นะครับ อ่ากล้องหลังขึ้นด้วยนะตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับนี่เฟี้ยวมากนะครับตัวนี้นะครับ อ่ากล้องหลังพร้อมนะฮะตัวเดินสู้แรงดีมากๆอันนี้ผมลองมันแบบว่ารอบเบาให้ดูนะลูกค้าครับนี่รอบเบานะ อ่าก็บิดตัวสู้แรงดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเฟี้ยวนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่าก็กดตัวลอยขึ้นได้สบายๆนะในส่วนของปั๊มของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับอ่ากดตัวรอบเบาขึ้นได้สบายๆนะครับแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกนะฮะต่างๆของการใช้งานของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิงนะฮะ boom arm เข้าออกนะครับขึ้นลงแล้วก็คว่ำหงายบุ้งกี่เนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบทุกระบบเลยนะครับที่สำคัญตัวนี้แอร์มาเย็นพร้อมใช้นะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะแอร์เย็นพร้อมใช้เลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะที่หน้าระบบขับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อย สามสิบห้า ยู เอส สาม คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดให้ลูกค้าได้เห็นภาพกันชัดเนี่ยของเขานะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูการทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยทั้งคันนะแล้วก็ในส่วนของระบบปั๊มตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับอ่าราคาดีมากนะถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว HITACHI ZX หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส สาม คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ